สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่าย กับ วี ไอ พี เช้าบ่ายนะ จำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปี หกหก นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด หก กับ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า หก สอง หก สาม หก ห้า หก แปด หก เก้า ทุกตัวเริ่มต้นที่ศูนย์เด้อ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า แปด สอง เก้า สอง แปด ห้า แปด หก หก แปด สอง เนาะ ขอขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีค่ะ ต่อไปเช้า วี ไอ พี เช้าเด้ออันนี้ ศูนย์กับสาม แปดกับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม หก สาม แปด ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม หก หก แปด ศูนย์ เนาะ จับคู่ลุ้นเอาเด้อ ต่อไป ศูนย์กับสาม หนึ่งกับสี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม เก้า ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สี่ สาม สี่ หก สาม จับคู่ก็ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สาม สี่ ต่อไป วี ไอ พี บ่าย เจ็ดกับศูนย์ เก้ากับสอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ หรือเพื่อนๆจะจับคู่ เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด อย่างนี้ก็ได้นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ